คัดเลือกโครงการในระดับอบต.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครมาที่หลังก็ทยอยลงชื่อไปนะครับผมจะทำความเข้าใจกับ ที่มาแล้วไว้ให้เข้าใจคร่าวๆนะครับ ก็ขอนำเสนอโครงการปีที่เสนอปีแล้วและก็ผ่านข้อบัญญัติแล้วคือได้แน่นอนนะครับ คือโครงการ ถนนคอนกรีตสวนเหล็กนะครับสายบ้านในตะเพืองนะครับ นะ เชิงขุดใต้เนาะ กับ รางระบายน้ำสองจุดนะครับคลองหน้าบ้าน อรไทยกับหน้าบ้าน สันตินะครับทัพละนะครับสองจุดที่เราจะได้ งบประมาณนี้แน่นอนตอนนี้กำลังรองบประมาณคือรอเงินของ รัฐบาลที่จะโอนเงินมาให้6 เดือนแล้วนะครับยังไม่โอนมาให้เลย นะครับงั้นเราจึงทำอะไรไม่ได้เลยบางอย่างเราจะทำไม่ได้เดี๋ยวรอกว่างบประมาณจะมานะครับ โครงการปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าปีแล้ว เราเสนออะไรไปนะครับ ทุกหมู่จะ เสนอเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดว่าทำไมไม่ได้เสนอไปแล้วบางทีเราลืมไปเลย โครงการใหม่ๆก็ได้นะครับโครงการปีแล้วนะครับ ที่เสนอไว้นะครับแต่ยังไม่ได้นะครับปรับปรุง และขยายเขตที่ทับฝายนะครับ ขุดลอกคลองนะครับต่อจากหมู่3ผมทำนะครับ ถนนพระกีสวนเด็จสายธงใหญ่นะครับ ลงซ่อมลูกรังซ่อมแซมนะครับ แล้วขุดลอกคลองสะเอียงนะครับ ประตูระบายน้ำสายคลองไผ่นะครับ บล็อกคอนเวิร์ตคลองประทานะครับ เครื่องออกกำลังกาย1ชุด ฝายน้ำล้นคลองโป่ง นะครับนี่โครงการเก่าๆที่ยังไม่ได้นะครับ ปีนี้เรามารับฟัง นะครับเราไม่ยกมือนะครับอย่างที่บอก แล้วอยากให้เสนอโครงการเก่าๆไปเราจะได้ นะครับ เดี๋ยวจะมาโทษอบต.อีกว่าทำไมไม่ได้ นั้นแต่ละปีงบประมาณของเรานะครับมันมีน้อยนะครับแต่ละหมู่บ้าน จะได้ประมาณ 3-4 แสนบาทเท่านั้นเองครับต่อการต่อหมู่บ้านนะครับ นั้นต้องให้เข้าใจนะครับ งบประมาณไม่มีน้อยไม่ใช่ว่าโอ้มาแล้วเสนอแล้วทุกโครงการได้ นะครับ นะหมู่11คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่บางหมู่เนี่ย ครับโดยเฉพาะบางหมู่ที่เขาไม่เข้าใจนะครับว่า ขอแล้วต้องได้หมดนะครับ ทุกปีเราก็บอกแล้วว่าประมาณ1-2 โครงการเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับรอให้ตรวจสุขภาพนะครับ จะได้คุยกันหรือจะได้เชิญท่านนายกนะครับรอคุยกันก่อนรอสักนิดนึงกำลังทยอยกันมาอีกเล็กน้อยนะครั เรามาเสนอความสำคัญไม่ใช่โครงการที่ผมเสนออย่างอื่นก็ได้โครงการสุขภาพโครงการอนามัยโครงการเกี่ยวกับเกษตร โครงการการท่องเที่ยว ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ นะความปลอดภัยในชีวิตอยากได้อะไรเสนอไว้นะครับขอให้มีแผนไว้นะครับก็ฝากพวกท่านไว้เลยนะครับ
แล้วเขาทำตอนเขาชิมนะลูกค้าบอกอ้าวยังบอกไปยังไม่รู้เรื่องเดี๋ยว โอ้เรา20,000เลย จะทำอะไรจะทำบ้านทำสวน แล้วคือถ้าเป็นร้านแล้วเจ้าของก็มาดำเนินการเองนะ โอ้ที่นอน บ้านมาคนมานอนร้องเสียง